สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน และแขกรับเชิญของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกัน ที่จะตอบคำถามนี้ครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านที่ถามคำถามเราเนี่ยคงมีคำถามที่อยากจะรู้นะครับว่าธรรมชาติของกิฟฟารีนเป็นยังไง เพราะว่าเขาได้ยินคนพูดมาคุณหมอบอกว่าทำกิฟฟารีนแล้วรวย หรือกิฟฟารีนเนี่ยทำให้คนรวยได้ เขาก็เลยอยากรู้ว่าและคนในกิฟฟารีนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยที่เขามีความร่ำรวยกันไปแล้ว ทั้งรวยมากรวยปานกลางเนี่ยเขาได้กันสักเท่าไหร่ มีปริมาณหรือมีจำนวนคนเยอะไหม แต่ละคนมีรายได้ประมาณไหน เพื่อที่เขาจะได้ไปประเมินตัวเองนิดนึงว่าและศักยภาพของเขาสิ่งที่เขามีเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นเหมือนคนอื่นได้หรือเปล่าคุณหมอ
เอาเรื่องจริงเลยนะคะ
ครับ
หมอเล่าหมอจะเล่าให้คุณฟัง กิฟฟารีนเนี่ยคือตำนานของคน เจ็ดล้านคนที่มีทุกแบบเลยค่ะ
อืม ครับ
นะคะ มีตั้งแต่ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองจนวันนี้เนี่ยมีเงินไปแล้วเนี่ยน่าจะถึง สองร้อย ล้านบาทไปแล้ว
อืมครับ
นะคะ กับ กับ สิบเก้า ปีครึ่งที่ที่เราก่อตั้งมา กับบางคนก็มีรายได้เดือนละหลายๆแสนบาท
ครับ
บางคนก็หลายๆหมื่นบาท บางคนก็หมื่นสองหมื่น บางคนก็ไม่เท่าไหร่ หรือบางคนก็เลิกทำไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นต้องเรียกว่าบทพิสูจน์ของคนที่เข้ามา เจ็ด ล้านคนแล้วเนี่ย
ครับ
ได้รับในสิ่งที่บริษัทแม่เตรียมให้เท่าๆกัน
ครับ
แต่ความสำเร็จนั้นแตกต่างกัน มันขึ้นกับหลายๆแบบ ขึ้นกับหนึ่งความมุ่งมั่นในการทำงานและความสม่ำเสมอมีไหม
อืม
นะคะ มุ่งมั่นปักหลัก ปักใจ ไม่ใช่เขวไปเขวมา คนนั้นว่าดีก็ไปทำอย่างโน้น แล้วก็กลับมาหรือว่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
หรือท้อง่ายไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยก็ทนไม่ไหว
อืม
หรืองานประจำยุ่งยากลำบากจริงๆ หรือว่ารวยแล้วไม่จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมีอะไรมากมาย แค่อยากจะซื้อใช้อย่างเดียว
ครับ
นะคะ หรือบางคนหมดหนี้แล้วก็เข้าวัดไปเลย
อืม
หรือว่าบางคนลูกโตลูกจบแล้วไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว ไม่มีแรงบันดาลใจแล้วก็เลิกไปเลย มีทุกแบบค่ะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามค่ะว่าคุณน่ะอยากได้อะไร และคุณอยากได้แค่ไหน
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสักแค่ไหนกับกิฟฟารีน
อืมครับ
นะคะ อันนี้ข้อแรกคุณต้องมาเรียนรู้กิฟฟารีนก่อนว่าคุณชอบไหม คุณชอบเราไหม คุณชอบสินค้าของเราไหม คุณชอบวิธีการของเราไหม คุณชอบสิ่งที่เราพยายามจะบอกว่าคุณไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยง
อืม
แต่คุณต้องสร้างโครงสร้างของเครือข่ายผู้ใช้สินค้า โดยคุณและคนที่ไปชวนคุณมา ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่เสียเพื่อน แต่ว่ามันต้องเป็นโครงสร้างจริงๆนะ แล้วมันก็ไม่ใช่งานที่หลอกใครว่าเข้ามาทำไม่กี่เดือนแล้วรวยแล้วมีซุปเปอร์คาร์เป็นไปไม่ได้
ครับ
นี่คืองาน แต่นี่คือความมั่นคง เพราะเมื่อเครือข่ายเกิดขึ้นโดยแท้จริงแล้ว มันคือเครือข่ายผู้ใช้สินค้า
ครับ
ไม่ใช่เครือข่ายผู้ซื้อสินผู้ผู้ขายสินค้า และมันเป็นเครือข่ายผู้ใช้สินค้าแล้วซื้อซ้ำด้วย นี่คือความมั่นคงที่สุด
อืม
แล้วมันเป็นเครือข่ายที่ใครจะปล้นมาจี้มาขโมยจากคุณไม่ได้ เพราะเมื่อใครอยู่ในเครือข่ายนั้นแล้วเขาก็จะสมัครตลอดชีวิต ไม่ต้องมาต่ออายุทุกปีอีกแล้วคุณชอบหลักการนี้ไหม
ครับ
ถ้าชอบสร้างเลย
อืม
สร้างแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นกับคุณ ถ้าคุณสร้างไม่สำเร็จ เครือข่ายคุณก็ด้วนด้วนเงินคุณก็ได้นิดเดียว แล้วคุณก็บ่นบ่นแล้วอาจจะเลิกไป
ครับ
แต่ถ้าคุณสร้างสำเร็จ เครือข่ายก็จะมากขึ้นมากขึ้น คุณก็จะได้เงินเข้ามาทุกๆวินาทีที่มีการซื้อสินค้าใช้ เงินก็จะกลับมาหาทุกๆคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าความสำเร็จของคุณขึ้นกับตัวเองครึ่งหนึ่ง
อืม
และขึ้นกับบริษัทแม่ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะตอบได้ว่า แล้วเราเนี่ยจะไปสู่บันไดขั้นไหนรายได้ประมาณไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบางคนที่เหมือนกับตอนแรกเนี่ย ถ้าเป็นภาษาคือเขาตั้งเป้ารายได้ของตัวเองไว้อยู่ที่ หมื่น สองหมื่น แต่พอลองทำจริง ๆ แล้วเนี่ย เขามาค้นพบศักยภาพของตัวเองมากขึ้นเรื่อย ๆ พอทำไปปีแรกเขามีความรู้สึกว่า จริง ๆ ฉันทำได้มากกว่า สองหมื่น นะ จริง ๆ แสนหนึ่งเนี่ย ฉันว่าฉันมีโอกาส เขาก็ทำ ๆ ๆ ๆ ปรากฏก็ได้แสนหนึ่งก็มี พอทำไปแสนหนึ่ง ค้นพบศักยภาพของตัวเอง เรียนรู้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น สองแสน ก็มี ไอ้คนที่เริ่มต้นจาก สองหมื่น ท้ายสุดมาได้ สองแสน นี่ก็มีใช่ไหมคุณหมอ
คนพวกนี้เป็นคนที่มี sense of excellence ที่หมอเคยพูดเสมอเขาเป็นคนที่ถ้าเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะไปได้ดี เพราะว่าเพราะว่าอะไรคนที่อาจารย์เอดว่าตอนแรกตั้งเป้า
ครับ
หนึ่งหมื่น สองหมื่น เนี่ยเป็นเพราะเขายังไม่มีความเชื่อว่ามันจะได้จริง
ครับ
แต่พอเขาเห็นว่าเออเขาทำแค่หมื่นสองหมื่นเขาก็ได้จริงละ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทำมากกว่านี้หน่อยสิหน่อยสิ พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ไปถึงดวงดาวละ
อา ครับ
ในที่สุดพวกนี้ก็จะมีรายได้เดือนละหลายๆแสนได้
อืม
ในทางกลับกันบางคนเป็นแบบหนึ่ง
ครับ อ๋อย่อย
พอได้หมื่นสองหมื่นเสร็จแล้วโอ้ยเหนื่อย
ๆตรงเลยครับ ค่ะ
นี่ฉันก็พอแล้วนะหมื่นสองหมื่นแล้วแลกกับความสุขสบายของฉัน
ครับ
ฉันขอไม่แลกดีกว่าฉันขอหลั่นล้าชิลๆ
อืม ครับ
ฉันขอมีชีวิตที่วันๆฉันไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม ครับ
ฉันมีสองสามหมื่นฉันก็พอแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ไม่โตไปกว่านี้ได้ค่ะถึงบอกคุณไงว่าคนมีหลายแบบ
อืม
มันขึ้นกับว่าคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นและคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป้าหมายของคุณเนี่ยมันแข็งแรงไหม
ครับ
ความฝันของคุณยิ่งใหญ่ไหม
อืม
ยิ่งใหญ่แล้วคุณรักษาความฝันและเดินตามความฝันได้อย่างแข็งแรงหรือเปล่า
อืม เอาล่ะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้วิธีคิดนะครับว่าเราจะไปสู่บันไดขั้นไหน มองคนอื่นเสร็จเราประเมินตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ